Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานสำเร็จรูปแบบ เก้าคูณหก พื้นที่ใช้สอย ห้าสิบสี่ ตารางเมตร สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้สำเร็จรูปที่ทางลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามเกี่ยวกับว่ามีหกคูณหกแล้วมีเก้าคูณหกไหมแล้วอยากเห็นรูปแบบว่าเป็นยังไงครับ ผมพามาดูตู้ชุดนี้กันเลยนะครับ ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ รายละเอียดของตัวตู้มีดังนี้ครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ โครงสร้างเป็นเหล็กมอก พร้อมพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide ทุกตู้ และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Gripton อย่างที่เห็นในภาพโครงสีน้ำเงินนี่นะครับ ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายนะครับ ตู้ละสี่หู ดังที่เห็นในภาพจะเป็นตู้สามคูณหกต่อกันยาวครับ จะกลายเป็นความกว้างเนี่ยจะเป็น หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร แล้วก็ยาวครับเป็น เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ก็คือ สาม ตู้ประกบกันครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพครับ นี่คือด้านข้างของตัวตู้ก็คือ เก้า เมตรครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็น หก เมตร ความสูงของตู้ชุดนี้จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ เมตรครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นรายละเอียดตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาดูรายละเอียดด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับ ตัวประตูครับเป็นบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร อันนี้ลูกค้า request เป็นเปิดผลักเข้าด้านในพร้อมลูกบิดของเยล แล้วก็มีตัวกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว หน้าต่างเป็นบานเลื่อนสลับด้านหน้าครับ หนึ่งชุด พร้อมกันสาดครับ ในส่วนของด้านซ้ายมือของตัวตู้ที่เป็นด้าน เก้า เมตรครับ จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Haier ครับ ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ฝั่งนี้ สอง เครื่อง และก็อีกฝั่งหนึ่ง สอง เครื่องครับ และแต่ละตู้ครับจะมี power plug ตัวผู้ตัวเมีย แบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า พร้อมสายกาวและแท่งกราวครับ นี่คือแอร์ตัว Haier สองหมื่นสี่พัน ครับ แล้วก็ปลั๊กครับ power plug ต่อไฟเข้า อันนี้เรา test ระบบไฟ test อุโมงค์น้ำเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีประตูด้านข้างอีกหนึ่งชุดครับสำหรับตรงนี้ครับ นี่คือด้าน เก้า เมตร ฝั่งซ้ายมือครับ ส่วนด้าน หก เมตร ด้านหลังครับ จะมีตำแหน่งของตัวหน้าต่างบานเลื่อนสลับอีกหนึ่งชุดครับ นี่นะครับบานเลื่อนสลับพร้อมกันสาดเรียบร้อย เวลาหันหน้าเข้าตู้ด้าน หก เมตร ด้านหน้า ด้านขวามือจะมีเครื่องปรับอากาศ Haier สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ติดตั้งให้อีก สอง ชุดครับ และจะมีประตูบานเปิดตรงนี้ทางเข้าด้านข้างอีก หนึ่ง ชุดครับ สรุปตู้ใบนี้ครับ แอร์ สองหมื่นสี่พัน จำนวน สี่ เครื่องครับ ของ Haier นะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยครับ ภายในทั้งหมดจะเป็น ห้าสิบสี่ ตารางเมตรครับ นี่คือตู้กว้าง หก เมตร ยาว เก้า เมตร สูง สองเมตรเจ็ดสิบ ครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกทั้งหมดผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ก็ทำเป็นห้องประชุมใหญ่ได้เลยครับตัวนี้ นี่อาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกค้า request ไฟแค่ แอล อี ดี หก หลอดนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดพัดลมดูดอากาศไม่รับนะครับแล้วก็ปลั๊กคู่กาวมีแค่สามชุดครับก็แต่ละตู้จะถูก connect เข้าหากันนะครับเดี๋ยวไปประกอบที่หน้างานอีกทีใช้เวลาประกอบอีกประมาณสองชั่วโมงเสร็จครับตัวนี้ นี่คือภายในทั้งหมดครับ ด้านไกลนั่นคือทางเข้านะครับซ้ายจะมีแอร์ สองหมื่นสี่พัน สองเครื่องขวาแอร์ สองหมื่นสี่พัน อีกสองเครื่องครับตู้ควบคุมต่อจาก power plug ภายนอกให้เรียบร้อยแล้วก็คือจ้ำไฟแล้วสามารถใช้งานได้ทันทีครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับครับ มีสองชุดครับคือหน้ากับหลังครับก็จะเป็นห้องประชุมกว้างๆเลยนะครับตอนนี้อย่างที่แจ้งไปห้าสิบสี่ตารางเมตรครับพื้นครับเป็นโครงสร้างเหล็กเสร็จแล้วก็ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนาสิบหกมิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนาสองมิลพร้อมคิ้วบัวพลาสติกครับตัวนี้ แข็งแรงครับ รับน้ำหนักได้สองร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรครับ เดี๋ยวผมพาแพนดูภายในนะครับอันนี้จะเห็นช่องว่างอยู่นะครับอันนี้ยังไม่ประกบตู้ดีนะครับเพราะว่าต้องไปประกบที่หน้างานอีกหนึ่งรอบประตูก็ลูกค้า request เปิดเข้าด้านในทั้งหมดครับ นี่จะมีเห็นว่ามี stop door ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ เป็นห้องใหญ่นะครับตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้เพิ่มได้ครับห้องน้ำสามารถเพิ่มเติมได้อีกทีครับตัวนี้ นี่นะครับ เวลาประกบกันก็จะเป็นสามตู้ไปประกบกัน เวลาขนส่งก็จะเป็นสามตู้ไปต่อกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือภายในทั้งหมดครับของตัวตู้ชุดนี้ครับ อย่างที่บอกครับเป็นสำนักงานออฟฟิศห้องประชุมขนาดใหญ่ได้ไซต์งานภาคสนามได้ครับ เดี๋ยวผมพาแพนดูภายนอกอีกหนึ่งครั้งครับ ก็ได้ที่ความสูงที่โปร่งมากเลยนะครับสองเมตรเจ็ดสิบเคลียร์ในอยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบ ตัวนี้นะครับสองเมตรห้าสิบถึงห้าสิบห้านะครับ แอร์ติดตั้งเรียบร้อยประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกไปครับตู้ชุดนี้นะครับมีฉนวนกันความร้อนที่เห็นเป็นสีขาวนี่คือแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งมีความหนาที่สองนิ้วครับ ลักษณะของแผ่นอย่างที่ผมแจ้งไปคือเป็นแผ่นเหล็กด้านบนแผ่นเหล็กด้านล่างเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์อัดเข้าไปในผิวเหล็กเพื่อลดการเกาะตัวของหยดน้ำและฝุ่นและก็ตรงกลางเป็นฉนวนกันความร้อนโพลีสไตรีนโฟมซึ่งมีความหนาที่สองนิ้วเป็น food grade นะครับตัวนี้เกรดเดียวกับห้องเย็นห้อง clean room ครับดังนั้นกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟได้ดีแน่นอนครับซึ่ง อย่างที่เห็นก็คือเป็นผนังและหลังคาของตัวตู้ชุดนี้ครับ รายละเอียดครบถ้วนนะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ แอส ไอ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำเร็จรูปขนาดกว้าง หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองจุดเจ็ดศูนย์ เมตร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ